รวยคู่บารมี168ค่ะรวยคู่บารมี168นะคะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนพิมพ์พุทธซ้อน องค์นี้จะจัดอยู่ในเนื้ออันปลากาลงยาฟ้าขอบน้ำเงิน นะคะแล้วก็ห่มจีวรพิมพ์พุทธซ้อน และ number code 1659ค่ะ หลังไก่คู่มียันนะคะไปพร้อมเลี่ยมไปพร้อมกล่องเดิม300บาทส่งฟรีรหัส55ใครรับพิมพ์รับ55ตามด้วยชื่อเล่นนะ300บาทจะส่งฟรีไปพร้อมกรอบทองศูนย์หนาๆแบบนี้เลย ไปพร้อมกล่องเดิมมือหนึ่งป้ายแดงยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะรหัส55ใครรับพิมพ์รับ55ตามด้วยชื่อเล่นนะ ใครรับพิมพ์รหัส58เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ หน้าร้อยผิวร้อยจมูกร้อยมือหนึ่งป้ายแดงไปพร้อมกรอบไปพร้อมกล่องเดิมนะคะรวยร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนค่ะวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเกจิยอดนิยม ประเทศไทยณตอนนี้เลยนะคะพี่ๆนะคะเป็นเกจิใหม่ที่โด่งดังมากๆเลยรหัส48ใครรับพิมพ์รับ48ตามด้วยชื่อเล่นนะคะพี่ๆ330บาทจะส่งฟรีลงยาหน้าหลังรายการเซอร์ไพรส์รายการพิเศษนะคะใครรับพิมพ์รหัส48ตามด้วยชื่อเล่นไม่ได้มีทุกองค์นะลงยาไหนรหัส53เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเนื้อกระไหล่ทองม้วนทรายค่ะ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนค่ะด้านหลังจะเป็น แบบนี้เลยสวยมาก และ number code 125ค่ะ หลังพัดยศรหัส53ใครรับพิมพ์รับ53ตามด้วยชื่อเล่นนะ350บาทจะส่งฟรีค่ะ350ส่งฟรีรหัส53เป็นเหรียญรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ เหรียญรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณไปพร้อมกรอบนะคะพี่ๆจะเป็นเนื้ออันปากกานะคะกระบองเขียวนะคะองค์นี้จะไปพร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมนะคะลูกค้าสวยงามมาก ใครรับพิมพ์รหัส40ตามด้วยชื่อเล่นนะ330บาทส่งฟรีเหลือแค่องค์สุดท้ายแล้วนะด้านล่างจะมีอันนี้ยาน้ำงอละกันยาน้ำงอ ยาน้ำรหัสน้ำอันนี้รหัสแดงอันนี้รหัสแดงอยากดูเพิ่มเติมองค์ไหนบอกนะเพราะว่าหนูให้ดูแบบเร็วๆไปก่อนอันนี้รหัส ส้มค่ะ แล้วก็อันนี้รหัส ฟ้าแล้วก็รหัสเหลือง2ค่ะหลวงปู่นิ่มไม่ได้เอามาเลยค่ะพี่ชาย รหัส42ค่ะใครรับพิมพ์รับ42ตามด้วยชื่อเล่นนะ หลังจะเป็นเพ้นด้วยนะเพ้นหลังไก่เป็นรายการพิเศษค่ะ 350 บาทจะส่งฟรีค่ะ350ส่งฟรีรหัส40เอ้ย42ค่ะรหัส42เพ้นหลังไก่นะคะ350ส่งฟรีตกเหรียญ150 บาท ตกกรอบ150 บาทค่าส่ง50เองลูกค้าถูกมากเพ้นหลังไก่นะคะเป็นรายการพิเศษเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะคะไม่ได้มีทุกเหรียญนะแบบนี้นะเป็นเนื้ออันปาก้าและ number code 69ใครรับพิมพ์รหัส42ตามด้วยชื่อเล่นค่ะก็ แล้วก็เหรียญนี้อันนี้หมื่นยัน อันปาก้าซาตินลงยาหน้าหลังอันนี้ลงยาหน้าหลังนะอันนี้ละ โค้ด8ตัวเดียวใครรับพิมพ์รับได้เลยอันนี้จัดโปรอยู่330 บาทส่งฟรีใครรับพิมพ์ รับว่าฟ้าแล้วกันให้พิมพ์คำว่าฟ้านะจริงๆมันน้ำงอออกฟ้า แล้วก็มีหลายเหรียญอยู่นะ59จะเป็น เอราวัณพันล้านค่ะลูกค้าจัดอยู่ในเนื้ออันปาก้า นะคะเอราวัณเนี่ยหายากมากและ run number code องค์นี้141นะคะพูดจาเจราจาค้าขายวาจาเป็นทรัพย์นะเลขนี้นะคะลูกค้าใครรับพิมพ์รหัส59ตามด้วยชื่อเล่นนะ380 บาทจะส่งฟรีค่ะ380จะส่งฟรีรหัส59นะเอราวัณพันล้านมีกลุ่มรองรับชัดเจนเป็นพระเล่นหาเลย51จะเป็นรุ่น รวยชนะโชคนะพี่51จะเป็นรุ่นรวยชนะโชคนะคะพี่ๆเนื้อกระไหลลงยาแดงค่ะเนื้อกระไหลลงยาแดงนะรหัส51นะคะใครรับพิมพ์รับ51ตามด้วยชื่อเล่นนะ330 บาทจะส่งฟรีค่ะเนื้อกระไหลลงยาแดงนะรหัส51ใครรับพิมพ์รับ51ตามด้วยชื่อเล่นคือจะพิเศษกว่าองค์อื่นๆเลยนะคะเพราะว่าองค์นี้จะเลี่ยมด้วยเขาเรียกว่าเลี่ยมฝังเพชรนะคะพี่ๆสวยมาก run number code 98ค่ะองค์นี้นะคะ เมตตาสิทธิ์ของหลวงพ่อพัฒน์วันที่ดวนค่ะใครรับพิมพ์รหัส14ตามด้วยชื่อเล่นนะ390 บาทส่งฟรีนะคะองค์นี้จริงๆจะเลี่ยมมาใส่เองนะเนี่ย ใครรับพิมพ์รับ14ตามด้วยชื่อเล่นนะ390 บาทจะส่งฟรีไปพร้อมกล่องเดิมนี่เพิ่งเข้ามาใหม่รหัส43ลงยาม่วง ลงยาม่วงหน้าหลังและ number code 88รวยกับรวยแล้วก็รวยอย่างเดียวนะคะรหัส8เอ้ยรหัส43และ number code น่าเห็นไหม เฮ้ย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ยรหัส43ใครรับพิมพ์รับ43ตามด้วยชื่อเล่นนะคะพี่ๆเอาไป330 บาทส่งฟรีนะ ลงยาหน้าหลัง รวยร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์วัดให้ด่วนค่ะ อ๋อสีแดง สีแดงสีแดงหายากได้มาแค่องค์เดียว เหมือนกันกับรหัส53เลย แล้วก็ไหลงอแล้ว number code 260สวยมาก อันนี้200 บาทจะส่งฟรีนะใครรับพิมพ์รหัส86ตามด้วยชื่อเล่นนะ